นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมครับที่ไม่ได้คัดนะครับ เป็นนกที่ไม่ได้คัดนะครับผมแต่ว่ามาทำคลิปให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นนกที่แบบไม่ได้คัดนะครับผมจะมีคลิปให้ชมน่าจะทุกวันแหละ ก็ต้องออกต่อบ้างครับผมเผื่อได้เจอนกดีๆนะครับ ถ้าไม่ได้ต่อเลยเราก็จะไม่รู้นะครับว่า นกดีมันอยู่ตรงไหนนะครับ แต่แถวนี้ผมมาแล้วนะครับ ไม่ได้เคยเจอนกดีสักตัวเลยนะครับ มีแต่นกโล่งๆนะครับแถวนี้ นี่ครับ เชลยขุนแผนอีกหนึ่งตัวนะครับ หางยาว ถ้าจะตกใจครับเมื่อกี้ เอาละครับผมไม่ต้องไปชมอะไรมากครับ นกตัวนี้ครับเป็นนกโล่งๆนะครับ ถ้านกดีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปนะครับผม สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับผม นี่ครับแต้มที่2แล้วครับของเช้าวันนี้นะ ไปครับสวัสดีครับ